คนวันนี้นะคะเรามารีวิวสกิวชี่นะคะ ที่ทุกคนสามารถคอมเมนต์ว่าจะให้เราบีบอันไหนเนาะก็มีสกุชชี่อันแรกไอติมนะคะ อันที่สองเป็น อันนี้นะคะ น้องลาบูบูนะคะ อันที่สามมิกุนะคะ อันที่สี่ ลา อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย อันที่ สี่นะคะเป็นรูปปากนะคะ ถ้าเรานับผิดก็ขอโทษด้วยนะคะ เพราะปกติเราขี้ลืมบ่อย อันที่ห้าอยู่ไหนเนี่ย อันที่ห้าเป็นด็อกเจนะคะ นี่นะคะด็อกเจนะคะ เอาละอันที่หกนะคะ ก็ คายเบบี้นะคะนี่คายเบบี้ค่ะ ทำเองเลยนะคะ ไม่ได้ซื้อค่ะเห็นอย่างนี้ก็ทำเองเลยนะคะ อันที่เจ็ดนะคะ อันที่เจ็ดเป็น iPhone ใช่หรือเปล่า อันที่แปด อันนี้ก็กล่องสุ่ม iPhone นะคะ มีหลายสี อันสุดท้าย
อันที่สาม เหลืออันเดียว
อันสุดท้ายนะคะเป็นปากนะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ ก็ขอจบคลิปเท่านี้นะคะ อ๋อลืมไปค่ะลืมไป ก็มีน้องเชียร์แปรนะคะนี่ ขอโทษทีนะคะ พอดีไม่ชอบเร่งบอกค่ะ อันนี้นะคะเชียร์แปร ก็ขอจบคลิปเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนต้องพิมพ์คอมเมนต์มาด้วยเนาะเราถึงจะทำให้ ถ้าใครยังไม่รู้นะคะ ก็ไปกดย้อนหลังดูได้เลย บ๊ายบายค่ะ